อ่ะเราเราจะคุยกันตรงนี้หรือตรงไหนดี
ได้ครับได้หมดครับพี่เอกกี้
อ่ะตรงนี้ตรงนี้บ้างก็ได้อ่ะตรงนี้ตรงนี้นี้อ่ะตรงข้างๆนั่นตรงนี้โอ๊ย ตรงไหนคะ <laughs> ตรงนี้เนาะ
ได้ครับ
โอ้โหบอกมาทีนี้อยากได้กี่ครั้งพวกเรา อยากได้หลายครั้ง
พี่เอกกี้เหรอครับ
จัดให้กี่ครั้งล่ะ
น่า
<laughs> โอ้โห ความรู้สึกเป็นไงบ้างวันนี้ได้กลับมาเจอแฟนๆของฮั่นอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือมีความสุขมากๆครับผม
ครับ
อันนี้พูดจริงๆคือมีความสุขมากๆแล้วก็ความรู้สึกที่เกิดทั้งหมดในคอนเสิร์ตเมื่อกี้
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ถูกเตรียมอะไรมาก่อนเลยหมายถึงว่า
อืม
ผมไม่ได้เตรียมมาว่าถึงตรงนี้ผมจะต้องร้องหรือว่าหมายถึงว่าจะต้องเศร้าหรือว่าจะต้องอะไรแต่ว่าทุกอย่างเนี่ย คือตอนแรกผมก็คิดว่าก่อนที่จะเข้าเพลงตะกี้หรือว่าคำพูดใดๆทั้งหมดคิดว่าจะเขียนสคริปต์มาเหมือนกันแต่ว่า
ครับ
อย่าดีกว่าให้มันออกมาจากใจเพราะว่า ทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็มาด้วยใจทั้งนั้นครับผม
แม่ เธอเป็นคนน่ารักแบบนี้แหละแฟนๆถึงได้รักเธอยืนยาวเดี๋ยวนี้หน้าอกหน้าใจนี่มันใหญ่ขึ้นมากเลยนะ ยืนยืนมันนี่แน่นมาเชียร์นะโอ้โห
เด็กเด็กกำลังโตครับเด็กกำลังโต
เด็กกำลังโต แต่รับรองว่าเดี๋ยวเราจะมีคอนเสิร์ตด้วยกันด้วยเอ
ครับผม
อดี
อ่ะ
เจ on stage ปะทะ The star
ใช่แล้ว
เดี๋ยวดูซิว่าเราสองคนจะมาปะกันยังไง
ไม่แน่พี่ไม่แน่พี่เอกกี้เขาอาจจะเป็นนางฟ้าในสวรรค์ชั้นเจ็ดของผมก็ได้
เดี๋ยวเธอจะได้ปีนขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ดแน่นอน <laughs> อ่ะแล้ววันนี้เนี่ยเราได้มาทำสิ่งดีๆร่วมกันด้วยให้กับน้องๆนะฮะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะเอออยากจะฝากบอกอะไรน้องๆ
ครับผม ครับผมก็ สำหรับทุกคนที่อยู่ในงานนี้นะฮะก็ขอให้ บุญกุศลที่ทุกคนได้ทำในวันนี้ความสุขที่ทุกคนได้กำลังจะมอบให้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
ครับ
ย้อนกลับไปตัวที่ตัวคุณร้อยเท่าพันเท่าแล้วกันนะครับสาธุกันเร็ว
อ่ะ ปรบมือให้ตัวเองด้วย
โอเค ครับผม